ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพบกับกิจกรรมดีๆนะคะ ในหัวข้อให้ความรู้นะคะ ความดันโลหิตสูงนะคะ อันตรายกว่าที่คิดนะคะ ความดันโลหิตสูงเนี่ยถือว่าเป็นภัยเงียบต่อร่างกายนะคะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อหัวใจของเราเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดภาวะแทรกซ้อนนะคะ ที่เป็นอันตรายต่อด้านสุขภาพ เช่นโรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง โรคไตวายระยะสุดท้ายนะคะ พื้นฐานของการดูแลสุขภาพเนี่ยล้วนเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งเลยนะคะ ได้แก่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ ทางการด้านสุขภาพของเราเองนะคะ แล้วก็การรักษาโดยการรับประทานยานะคะ การดูแลสุขภาพดังกล่าวเนี่ยจะทำให้ผู้ที่มีภาวะความดันโลหิตสูงเนี่ยมีสุขภาพที่ดียิ่งขึ้นนะคะ และที่สำคัญจะใช้ชีวิตอยู่อย่างปกติสุขนะคะ ในวันนี้นะคะเราได้รับเกียรตินะคะจากแพทย์หญิงอุรุการนะคะเลาหะกาญจนศรีนะคะ แพทย์เวชปฏิบัติทั่วไปโรงพยาบาล Vichaivej อ้อมน้อย ที่จะมาร่วมให้ความรู้และร่วมไขข้อสงสัยเกี่ยวกับโรคความดันโลหิตสูง ว่าทำไมโรคนี้นะคะ อันตรายกว่าที่เราคิดนั่นเองค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะคำถามแรกเลยนะคะคุณหมอคะความดันโลหิตเนี่ยคืออะไรคะแบบไหนคะถึงเรียกว่าความดันโลหิตสูงคะ
ก็ความดันโลหิตนะคะ ปกติแล้วในร่างกายเราก็จะมีเป็นเส้นเลือดเนอะความดันโลหิตก็คือความดันที่มันอยู่ภายในเส้นเลือดพวกนี้เนี่ยแหละนะซึ่งมันเกิดมาจากหัวใจเวลาบีบแล้วก็คลายตัวนะคะ ส่วนความดันโลหิตที่สูงเนี่ยคือความดันที่มากกว่าตัวเลข140กับ90คือปกติแล้วเนี่ยร่างกายคนเราแต่ละคนจะไม่เหมือนกันเนอะแต่ว่าความดันที่ถือว่าปกติคือน้อยกว่า120 80ถ้าเกิดมากกว่านั้นก็คือจะเริ่มเสี่ยงเป็นความดันโลหิตสูงและถ้าเกิดมากกว่า140
อืม
90เนี่ยก็คือถือว่าเป็นโรคความดันสูงแล้วค่ะ
โอเคค่ะค่ะความดันโลหิตสูงเนี่ยเกิดจากอะไรคะคุณหมอ
สาเหตุของความดันโลหิตสูงเนี่ยก็จะมีแตกต่างกันไปเนอะแล้วแต่คนเลยค่ะแต่ว่าส่วนมากแล้วอะถึงกับแบบ 90%เลยเนี่ยมักจะ ไม่ค่อยมีสาเหตุอะค่ะเหมือนกับว่าสาเหตุมันคลุมเครือ
อืม
มีแค่ 10%เท่านั้นที่อาจจะแบบพบว่ามีโรคไตเรื้อรังนำมาก่อนเลยทำให้ ความดันโลหิตมันสูงขึ้นได้มีโรคหลอดเลือดอะไรพวกเนี้ยค่ะอันนี้ก็ต้องไปหาสาเหตุกันอีกทีหนึ่ง
โอเคได้เลยค่ะค่ะใครบ้างคะที่มีความเสี่ยงนะคะที่จะเป็นโรคความดันโลหิตสูงคะ
อืม ค่ะ ก็นอกจากคนที่มีโรคเดิมอยู่แล้วแล้วทำให้เกิดความดันโลหิตที่สูงขึ้นอย่างที่กล่าวไปเมื่อกี้ค่ะก็จะมี คนที่ความดันที่เสี่ยงต่อความดันสูงเนี่ยก็จะมีคนที่มีอายุมาก ค่ะคนที่มีเป็นโรคอ้วนคนที่สูบบุหรี่กินเหล้าบ่อยๆค่ะก็จะสามารถเสี่ยงต่อความดันที่สูงขึ้นได้คนที่กินเค็มเยอะด้วยค่ะ
อ๋อโอเคเลยค่ะคุณหมอคะแล้วอาการของผู้ป่วยที่มีความดันโลหิตสูงเนี่ยจะมีอาการยังไงบ้างคะ
ประเด็นคือมันไม่ค่อยมีอาการนะคะหมอคิดว่ามันเป็นเหมือน
อืม
pitfall ของ คนไข้ที่มีโรคเรื้อรังเลยทั้งความดันเบาหวานไขมันเลยอะค่ะก็คือมันมักจะไม่มีอาการคนไข้ก็เลยจะไม่ค่อยรู้ตัวกันว่ามีโรคอันนี้แฝงอยู่ ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะคุณหมอคะแล้วมีสัญญาณเตือนแบบไหนนะคะที่เราควรที่จะรีบมาพบแพทย์ทันทีและโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยจะส่งผลต่อสุขภาพของเราอย่างไรนะคะภาวะแทรกซ้อนนะคะเกี่ยวกับโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะคุณหมอ
ส่วนมากแล้วความดันโลหิตสูงจะไม่มีอาการเนอะแต่ว่าถ้าเกิดเริ่มมีอาการแล้วต้องมาหาหมอแล้วเนี่ยมันแปลว่ามันสูงจนกระทั่งมันเริ่มไปทำลายอวัยวะที่สำคัญต่างๆในร่างกายแล้วเนอะอย่างเช่นหัวใจ สมอง ในตาหรือว่า เดี๋ยวก่อนนะหัวใจสมองในตาแล้วก็ไตอะค่ะเนาะ ก็อาการที่ควรจะรีบมาเมื่อ ความดันโลหิตมันสูงมากๆเนี่ยก็อย่างเช่นมีปวดศีรษะเยอะๆตาเริ่มพร่ามัวแล้วก็เจ็บหน้าอกใจสั่นอะไรพวกนี้ค่ะก็สามารถมาตรวจได้
อื ม อืม โอเคเลยค่ะคุณหมอเราก็รู้เกี่ยวกับภาวะแทรกซ้อนไปแล้วนะคะทีเนี้ยค่ะคุณหมอคะอยากรู้เกี่ยวกับการรักษาความดันโลหิตสูงเนี่ยเรามีวิธีการรักษายังไงบ้างคะ
ส่วนการรักษานะคะก็จะแบ่งเป็น2อย่างเนาะอันแรกก็คือต้องปรับพฤติกรรมการใช้ชีวิตการกินอะไรพวกนี้อย่างที่2เนี่ยคือเป็นรักษาโดยยานะคะสมมติว่าถ้าเกิดความดันมันไม่ได้สูงมากจนเกินไปเนี่ยเราอาจจะบอกคนไข้ว่าถ้าคนไข้น้ำหนักเกินก็ให้ลดน้ำหนักลงมาหน่อยถ้าสูบบุหรี่กินเหล้าเป็นประจำก็ควรจะงด
อืม อ
นะคะพวกืนี้เรื่องกินเค็มเหมือนกันก็ควรจะลดลงมาเพื่อที่จะลดคืวามดันโลหิตเนาะแต่สมมุติว่าถ้าเกิดปรับพฤติกรรมแล้วเนี่ยแล้วความดันอ่ะมันยังสูงอยู่ก็จะเริ่มยา
ม อ ม
ค่ะแต่ว่าพอเริ่มยาแล้วเนี่ยก็ควรจะ
อ๋อ
ปรับพฤติกรรมอยู่ดี <laughs> ควบคู่กันไปค่ะ
โอเค ค่ะคุณหมอค่ะคุณหมอคะถ้าเกิดสมมุติคนไข้เนี่ยบอกว่าไม่อยากเป็นโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยจะต้องทำอย่างไรคะ
สิ่งที่ทำได้คือปัจจัยที่เราสามารถควบคุมได้อะค่ะอย่างเช่นเหมือนที่กล่าวไปก็คือ กินอาหารให้ครบ5หมู่งดเหล้างดบุหรี่ ค่ะแล้วก็ พวกน้ำหนักเกินก็ควรจะลดน้ำหนักไม่กินเค็มมากเกินไปอะไรพวกนี้ค่ะ
ค่ะคุณหมอคะพอดีวันนี้ค่ะเนื่องจากว่าเราได้ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องโรคความดันโลหิตสูงนะคะทีเนี้ยค่ะเริ่มมีคำถามจากทางบ้านนะคะมีคำถามเนี่ยที่เขาสงสัยแล้วเขาก็สอบถามมาทางเพจแล้วก็ inbox กันมาอย่างจำนวนมากเลยขออนุญาตสอบถามคุณหมอนะคะคุณมีคำถามนะคะเขาถามว่าจะต้องกินยาความดันเนี่ยนานแค่ไหนคะ
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ แต่ละบุคคลเลยแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันเนอะสมมติว่าถ้าเกิดความดันเป็นความดันที่เกิดจากโรคที่เราหาสาเหตุได้เนี่ยบางทีพอไปแก้ไขที่ตัวจุดโรคแล้วเนี่ยความดันสูงเนี่ยก็จะหายไปเนอะหรือว่าบางคนเนี่ยที่อาจจะเป็นจาก
อืม
พันธุกรรมหรืออายุที่มากขึ้นบางทีก็ต้องกินยาตลอดชีวิตเลยก็มี
อืม
นะคะหรือว่าบางทีกินยาแล้วคุมได้ก็ค่อยๆลดยาจนไม่ต้องกินยาอีกเลยเพราะว่าเปลี่ยนพฤติกรรมการกินการใช้ชีวิตแล้วความดันมันลดเนี่ยก็มีเหมือนกันค่ะ
อ๋อโอเคเลยค่ะคุณหมอคะทำไมจะต้องกินยาความดันหรือจะต้องรักษาทั้งๆที่ไม่มีอาการผิดปกติอะคะคุณหมอ
อืม เพราะว่าโรคแทรกซ้อนมันน่ากลัวอะค่ะเนอะอย่างที่บอกไปว่าความดันเนี่ยปกติมันจะก็จะไม่มีอาการมันก็เลยเป็น pitfall ของคนไข้ที่ว่ามักจะขาดยาไม่มารักษาอย่างต่อเนื่องเพราะว่ากินยาไปเนี่ยก็ไม่มีอาการอยู่ดีแล้วจะกินทำไมเนาะแต่ว่าเราให้กินยาเพื่อควบคุมความดันให้อยู่ใน
อืม
range ที่มันดีเนี่ยเพราะว่าเราจะได้ป้องกันไม่ให้เป็นโรคหัวใจไม่ให้เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตไม่ให้เป็นโรคไตเรื้อรังอะไรพวกนี้ค่ะ
อืม โอเคค่ะคุณหมอคะถ้าเกิดกินยาทุกวันเนี่ยจะมีผลต่อตับหรือต่อไตไหมคะยาความดัน
ปกติแล้วยาทุกชนิดเนี่ยมันจะ ถูกขับผ่านไม่ทางตับก็ทางไตทางใดทางหนึ่งอะค่ะเนาะแต่ว่าถ้าเกิดคนไข้กินใน ปริมาณที่เหมาะสมปริมาณตามที่แพทย์กำหนดเอาไว้เนี่ยไม่ควรจะมีปัญหาอะไรเนาะ
อืม
ค่ะ
โอเคค่ะการวัดความดันนะคะคุณหมอคะทำที่บ้านด้วยตัวเองนะคะควรทำในช่วงเวลาไหนดีที่สุดคะแล้วค่าความดันเท่าไหร่คะถึงจะเรียกว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติ
อืม ความดันวัดความดันที่บ้านหมอจะแนะนำว่าวัดเป็นตอนเช้าดีกว่าหลังจากตื่นนอนมาเนี่ยก่อนที่จะไปออกกำลังกายก่อนที่จะกินข้าวก่อนที่จะกินยา
อืม
ก็ให้วัดความดันก่อนเนาะแต่สมมติว่าถ้าเกิดคนไข้ปวดปัสสาวะอย่างเงี้ยก็ควรจะไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะเพราะว่าเวลาปวดปัสสาวะบางทีมันสามารถทำให้ความดันมันสูงขึ้นได้ก็ตื่นขึ้นมานั่งพักสักประมาณ5-10
อืม
นาทีอะค่ะแล้วค่อยวัดความดัน
โอเคเลยค่ะการวัดความดันเป็นประจำที่บ้านเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญไหมคะคุณหมอ
หมอว่าสำคัญนะ
อืม
เพราะว่ามีคนไข้หลายๆคน มาโรงพยาบาลอย่างเงี้ยแล้วก็ตื่นเต้นเจอหมอเจอพี่พยาบาลเขาก็จะความดันขึ้นกันได้แต่ว่าที่จริงแล้วกลับไปบ้านก็คือความดันปกติสมมติว่าถ้าเกิดหมอยึดตามความดันที่โรงพยาบาลอย่างเงี้ยแล้วปรับยาขึ้นเรื่อยๆบางทีคนไข้อาจจะไปมีความดันต่ำที่บ้านได้
อืมโอเคค่ะค่ะอาการของความดันโลหิตสูงกับความดันต่ำเนี่ยมีลักษณะที่แตกต่างกันอย่างไรคะคุณหมอ
ค่ะความดันต่ำก็ส่วนมากจะเป็นเหมือนกับวิงเวียนศีรษะหน้ามืดือะไรพวกเนี้ยค่ะ
อ ม
แต่ความดันสูงเนี่ยก็จะเป็นปวดศีรษะ
อืม
ตามัวคลื่นไส้อาเจียนอะไรพวกนี้ค่ะ
โอเคค่ะอาการก็ แยกจากกันอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะคุณหมอคะถ้าเกิดต้องทานยาความดันเนี่ยควบคู่กับยาตัวอื่นเนี่ยควรจะกินยาตัวไหนก่อนคะ
ยาความดันส่วนมากก็จะกินหลังอาหารเนาะสมมติว่าถ้าเกิดมีเป็นยาที่กินอาหารหลังอาหารด้วยกันเนี่ยหมอว่ามันสามารถกินควบคู่ไปด้วยกันได้เลยนะคะ
อืม
นอกจากว่าจะมียาบางตัวที่ไม่สามารถกินยากับยากินกับยาความดันได้อย่างเงี้ยอันนี้อาจจะต้องคุยกับแพทย์ที่รักษาอีกรอบหนึ่งว่าเรามีกินยาตัวนี้อยู่นะกินด้วยกันได้ไหมอะไรอย่างนี้มากกว่าแต่ว่ามันไม่ได้มีลำดับที่ชัดเจนว่าควรจะกินตัวไหนก่อน
อืมโอเคค่ะคุณหมอคะทำไมต้องลดอาหารที่มีรสเค็มนะคะในผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูงคะ
เพราะว่า ความดันโลหิตเนี่ยมันจะสูงถ้าเกิด เรากินอาหารเค็มมากๆนะคะซึ่งมันอาจจะไม่ได้เห็นความแตกต่างที่ชัดเจนแต่สมมติว่าถ้าเกิดคนไข้เป็นโรคความดันอย่างเงี้ยแล้วลดเกลือในอาหาร แม้แต่ลดแค่แบบเกลือ3กรัมอย่างเงี้ยมันก็สามารถลดความดันโลหิตได้เวลาวัดความดันนะมันอาจจะไม่ได้ความดันอาจจะไม่ได้กลับมาเป็นปกติหรือฮวบลงแบบชัดเจนมาก
อืม
แต่ว่าแม้แต่แบบ ลด3กรัมแล้วความดันลดมาอย่างเช่น1มิลลิเมตรประหลอดอย่างเงี้ย
อ
อันเนี้ยมันก็สามารถลดผลแทรกซ้อนทางสมองทางหัวใจได้อะค่ะ
ืม
ก็
อืม
ถึงแม้ว่าอาจจะวัดความดันแล้วไม่ได้เห็นความแตกต่างมากนักก็จะแนะนำว่าควรจะลดเค็มอยู่ดีค่ะ
อ๋อโอเคค่ะคุณหมอวันนี้ได้ความรู้มากเลยนะคะคุณหมอคะวันนี้นะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะแพทย์หญิงอุลการนะคะเหล่าหากาญจนศินะคะแพทย์เวชปฏิบัติทั่วไปโรงพยาบาล
ขอบคุณค่ะ
Vichaivej อ้อมน้อยนะคะที่มาร่วมให้ความรู้นะคะและให้ความรู้เกี่ยวกับโรคความดันโลหิตสูงอันตรายกว่าที่เราคิดในวันนี้นะคะวันนี้ได้รับความรู้มากๆเลยค่ะรวมถึงคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยก็ได้รับความรู้มากๆเลยนะคะคุณหมอคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณค่ะ